เห็นบ่แซ่บแล้วเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บนี่เห็นบ่เนี่ย
เอาคือใส่หม้ออีก
แตกตักแบ่งให้พี่น้องข้างบ้านกัน
อ๋อ
ตักเปียให้ให้พี่น้องกัน
เออ
กินก็ให้เขาเจ้ากินน้ำเด้อ
โอ้ อันนี้ใส่ข้าวแยงน่ะนะ
ใส่ผักขะแยงอันนี้บ่ได้ใส่ผักขะแยงอันนี้ใส่ผักอีตู
อ๋อนี่บ่ใช่อ๋อใส่ผักอีตู
เออ
อ๋อโอเคครับผมเฮ็ดหยังก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันเนาะเออได้กินกันสุผู้สุคนเออ
ให้คนข้างบ้าน
เอา
เฮ็ดแล้วก็แจกพร้อม
อืม ใส่ข้าวแยงฟดบำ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 อยู่โอ้
พ่อละจอยพ่อละจอย
ย น้องเอ้ย
จอย จอยพ่อแล้ว
มาเด้อพี่น้องไกลๆผู้อยู่ไกลๆแถว เนี่ยนวนครแถวบางปะอิน
เดี๋ยวอันยกอันนี้ขึ้น
ฟ้าวมาเนาะครับเนาะ
หนึ่งหัวหมูต่อ
อืม มากินแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงแหน่ครับบ่ใส่ผักขะแยงอันนี้ก็สิเป็น